Around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Megacar Auto Import โชว์รูมรถนำเข้ารถ Premium Used ค่ะ กับรถสวยๆ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ มากมายที่พร้อมเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอค่ะ และวันนี้ป๊อปอยู่กับคันนี้ค่ะ New Honda STEPWGN SPADA ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด สองพัน ซีซี ค่ะ และคันนี้นะคะมาพร้อมระบบ สอง มอเตอร์ค่ะ ซึ่งรุ่นก่อนนะคะจะมีเพียงมอเตอร์เดียวเท่านั้นค่ะ New STEPWGN SPADA คันนี้นะคะคุณผู้ชมเขามาพร้อมกับดีไซน์สปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ พร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ และถัดไปนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูที่ล้อกันนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วค่ะ มาพร้อมกับระบบปลดล็อกอัตโนมัติ Keyless Go และคันนี้ยังได้ในส่วนของประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วย ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ คันนี้สามารถควบคุมได้จากคนขับ หรือรีโมทคอนโทรลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และออปชั่นใหม่สุดพิเศษค่ะ ประตูเตะเปิดอัตโนมัติค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมออปชันภายในกันต่อเลยนะคะ ภายในของ New STEPWGN SPADA คันนี้นะคะ มีการดีไซน์ให้อยู่ในโทนสีดำ ให้ความรู้สึกสปอร์ตคมเข้ม มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและปุ่ม Push Start เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารด้านในกันต่อเลยนะคะ ป๊อปจะลองขึ้นมานั่งนะคะคุณผู้ชม โห พอเข้ามานั่งในห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วเนี่ย ความรู้สึกโปร่งแล้วก็โล่งมากๆเลย เนื่องจากห้องผู้โดยสารด้านหลังนี้กว้างมากๆเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างของคันนี้ที่ป๊อปชอบมากๆเลย ประตูฝาท้ายค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ประตูฝาท้ายสามารถเปิดได้สองแบบค่ะคุณผู้ชม แบบแรกนะคะ เปิดแบบตู้กับข้าวค่ะ เป็นยังไงคะ ตอบโจทย์สายแม่บ้านเลยใช่ไหมคะ หรือถ้าหากว่าเรานะคะต้องใส่ของที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถเปิดขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชมเบาะแถวสามด้านหลังเนี่ยสามารถพับเก็บราบไปกับพื้นรถได้เลย จะบอกว่าพับเก็บง่ายมากๆเลยนะคะ ป๊อปทำได้คุณผู้ชมก็ทำได้ค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะพื้นที่นะคะเก็บสัมภาระก็จะเพิ่มมากขึ้นไปอีกเลย จะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลลิตรเลยนะคะ คุณผู้ชมเรียกได้ว่าเติมถี่ใช้กันจนลืมเลยค่ะ และในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมป๊อบเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงกำลังต้องการกำลังใจและสิ่งดี ๆ ให้กันมาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเมกะคาจึงขอมอบสิ่งดี ๆ พร้อมโปรโมชั่นมาให้ลูกค้าทุกท่านค่ะ New STEPWGN SPADA ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาปกติคันนี้อยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท แต่วันนี้เราขอมอบราคาโปรโมชั่นให้คุณ พิเศษเพียง สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ คุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะ อย่ามารอช้ารีบๆตัดสินใจกันเลยนะคะ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามช่องทางต่างๆ ที่ป๊อปขึ้นไว้ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ เรามีรถสวยๆ มากกว่า สองร้อย คัน พร้อมศูนย์บริการแบบครบวงจรนะคะ แน่นอนว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของลูกค้าทุกท่านได้แน่นอนค่ะ วันนี้ป๊อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ จาก Megacar Auto Import ค่ะ วันนี้ป๊อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย